สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องการยกระดับจิตใจ ยกระดับจิตวิญญาณ เราต้องปลุกจิตวิญญาณของเราให้ตื่นรู้ก่อน ถ้าจิตวิญญาณของเรามันหลับไหลอยู่เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ พอมันตื่นแล้วเนี่ยแล้วเราก็มาค่อยๆฝึกการทำความดีนะครับ จิตวิญญาณของเราบ้างที่ยังเมาอยู่ก็มีเมาในที่นี้ก็คือเมาโลก ถ้าเมาโลกแล้วนี่มันยิ่งกว่าหลับ นะครับมันยิ่งกว่าหลับเพราะยังเมาไหลอยู่กับกระแสโลกหลงกับกระแสโลก แต่ถ้าเราปลุกมันตื่นรู้แล้วเนี่ยมันก็จะทำความดี ความดีมีหลายขั้นตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน การสวดมนต์ภาวนารักษาศีล การฝึกสมาธิเล็กๆน้อยๆการรักษากฎหมายบ้านเมืองปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทของสังคม อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าทำแบบนี้ครบจึงจะเรียกว่า เป็นการกระทำความดีโดยสมบูรณ์แบบพื้นฐานนะครับ ผมบัญญัติขึ้นมาได้เมื่อกี้นี่เอง การทำความดี โดยสมบูรณ์แบบพื้นฐานก็คือการปฏิบัติตามที่ผมบอกมาเมื่อสักครู่นี้ แต่ถ้าเราจะมีกำลังใจในการที่จะทำความดีขั้นสูงขึ้นไปอีก เราก็ปฏิบัติตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ เราก็พยายามที่จะลดหัวใจจริงๆนะครับ ในพุทธศาสนานั่นก็คือฝึกให้เราหาวิธีการลดกิเลส ลดกิเลสมากขึ้นเรื่อยๆ จนขึ้นไปสู่สูงสุดก็คือการตัดกิเลสได้ในที่สุด เราเริ่มปฏิบัติ ยังไม่สามารถตัดกิเลสได้ เราคุยกันแค่พยายามลดกิเลส การจะลดกิเลสได้ เราจะต้องมี ใจที่ไม่ฟุ้งซ่าน ใจที่สงบ ก็คือใจที่มีสมาธิ สมาธิก็มีหลายระดับชั้น ตั้งแต่สมาธิเบื้องต้นจนขึ้นไปสู่กำลังสมาธิขั้นฌานต่างๆ เมื่อขึ้นสู่ชั้นฌานต่างๆเนี่ยเราก็สามารถนำไปพิจารณาอะไรต่างๆได้มากมาย หากเป็นสายสุขวิปัสสโก สายนี้นะครับ เราก็ใช้กำลังของสมาธิเนี่ย หลังจากออกสมาธิแล้วนะครับ ไม่มีใครใช้อยู่ในอารมณ์ฌานแล้วไปพิจารณาได้ไม่ได้ครับ ต้องออกจากกำลังสมาธิก่อน แล้วหลังจากออกกำลังสมาธิเนี่ยจิตของเรามันจะมีกำลังมีปัญญาแจ่มใสในการพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่คือสายสุขวิปัสสโก สายนี้ไม่ใช่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ที่จะไปเห็นนู่นเห็นนี่ ที่จะเห็นนู่นเห็นนี่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือสายเตวิชโชชลพิญโยปฏิสัมพิทัปปโตมโนมยิทธินู่นเขาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยบอกไว้แยกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มสายสุขวิปัสสโกกับกลุ่มสายวิชาสามมโนมยิทธินี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเราฝึกสมาธิเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะปฏิบัติไปในแบบไหน โดยคนส่วนใหญ่แล้วก็อยากจะ มีความรู้ในคุณสมบัติพิเศษ ความรู้ในคุณสมบัติพิเศษมีความสำคัญนะครับ อย่าคิดว่าไม่สำคัญ ถ้าไม่สำคัญพระพุทธองค์ไม่ทรงตรัสสอนแยกเอาไว้ให้ แต่พระองค์ไม่ได้บังคับว่าจะต้องฝึกสายนั้นจะต้องฝึกสายนี้ พระองค์สอนไว้ให้แล้ว เรามีจริตมีกำลังสติปัญญา มีภูมิความรู้ภูมิธรรมแค่ไหน เราก็ฝึกแค่ตามกำลังของเราตามที่จริตเราชอบ นะแยกไว้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ แต่ทีนี้คนส่วนใหญ่ก็อยากจะได้ ความรู้ คุณสมบัติพิเศษกัน ทั้งนั้นแหละ โดยส่วนใหญ่แล้ว นี่คุณสมบัติพิเศษเนี่ยเราก็ต้องแยกมาฝึกต่างหาก แต่การฝึกสมาธิทั้งหมดจะฝึกกลุ่มไหนก็แล้วแต่ จะกลุ่มสายวิชา3หรือจะกลุ่มสายสุขวิปัสสโก ก็ต้องกำหนดลมหายใจเป็น แม่บท เป็นแม่บทแรกและเป็นแม่บทสำคัญคือการกำหนดลมหายใจ นะครับ การกำหนดลมหายใจนั้นสำคัญที่สุด เพราะว่ามันเป็นการ ฝึกฐานรากของกำลังใจของเราให้มีความมั่นคง เราทรง ลมหายใจกำหนดลมหายใจได้นานแค่ไหน เราก็สามารถที่จะ ไปทรงกำลังสมาธิขั้นอื่นๆได้นานและมากเท่านั้นเช่นกัน แต่เมื่อพูดแบบนี้แล้วไม่ใช่ว่าเราจะต้องบังคับใจของเราให้ฝึกนานแบบเอานานเข้าว่า แล้วมาคุยกันว่า เราฝึกนานเรานั่ง5 ชั่วโมง เรานั่งครึ่งวันอันนี้ไม่ได้นะครับ เราทำแค่ใจสบายๆแต่ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดให้เห็นว่ากำลังของสมาธิจากการกำหนดอานาปานสติ คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันเป็นฐานหลักเหมือนกับการสร้างฐานรากก่อนที่เราจะสร้างตึกนึกออกนะครับ ทีนี้ หลายท่านก็มีความสนใจและชอบที่อยากจะฝึก กสิณพระพุทธเจ้าสอนการฝึกสมาธิไว้ทั้งหมด 40 แบบด้วยกัน 41 รวมไปถึง สติ มหาสติปัฏฐานสูตรนะครับ มหาสติปัฏฐานสูตร เพื่อนๆของเรามีความสนใจ มีความชอบในการที่จะฝึกกสิณสายอื่นผมยังไม่พูดถึง แต่ผมพูดแล้วว่าแม่บทแรกเลยเนี่ยบาทแรกเลยก็คือการกำหนดรู้ลมหายใจสักพักหนึ่งแล้วจิตเราสงบพอจิตเราสงบ เราจะฝึก ในคุณสมบัติความรู้พิเศษ เราก็มาฝึกกสิณ นะฮะกสิณกองใดกองหนึ่ง พระพุทธเจ้ากำหนดไว้ทั้งหมด10 กองด้วยกัน มี เตโชกสิณกสิณไฟ โอทาตกสิณกสิณสีขาว อาโลกสิณกสิณแสงสว่าง โลหิตกสิณกสิณสีแดง นีลกสิณกสิณสีเขียว ปีตกสิณกสิณสีเหลือง นะครับ อันนี้คือหมวดกสิณสี กสิณอื่นๆก็จะมี อาโลกสิณกสิณแสงสว่าง นะครับอาโลกสิณกสิณแสงสว่าง นี่คือกสิณอื่นๆรวมและทั้งหมด10กองด้วยกันพูดมาไม่ทราบครบหรือยังไม่เป็นไรถือว่าครบแล้วก็แล้วกันท่านลองไปไล่ดูทีนี้ในที่นี้ผมจะแนะนำเรื่องการฝึกกสิณ ท่านจะฝึกกสิณกองไหนก็แล้วแต่ ผมขอย้ำว่ากำหนดลมหายใจมาก่อนพอกำลังใจเรารู้สึกว่ามั่นคงแล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็น กสิณกสิณกองใดกองหนึ่งที่เราจะฝึกในที่นี้ผมขอนำกสิณไฟเข้ามาเป็นตัวอย่างในการเล่า เราก็จำภาพกสิณไฟ ภาพเนื้อไฟนึกภาพเนื้อไฟ นะครับ อยู่ใจกลางของเปลวไฟนึกออกไหมครับอยู่ใจกลางของเปลวไฟ จำภาพนี้ให้ติดตาติดใจ เนื้อไฟอยู่ตรงกลางนะครับไม่ใช่เปลวไฟ เราดึงเอาเนื้อไฟออกมาไว้ในใจของเราเนื้อไฟตรงใจกลาง ใจกลางนะครับตรงใจกลาง ใจกลางให้เป็นกลมๆนึกให้เป็นภาพติดตาติดใจ หรือเราจะจุดเทียนไว้ก็ได้ เราอย่าจ้องเพ่งจนแสบหูแสบตาอันนี้ถือว่าผิด นะครับเขาไม่ทำกันแบบนั้นครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าให้ลืมตามองนิดหนึ่งแล้วจำภาพเนื้อไฟ ให้เป็นทรงกลมเหมือนตัดกระดาษเป็นทรงกลมจะเป็นเนื้อไฟตรงใจกลาง แล้วเราก็หลับตานึกภาพนั้นไว้ในใจ แล้วภาวนาว่า เตโชกสินังเตโชกสินังเตโชกสินังภาวนาแบบนี้ไปเรื่อยๆ จำภาพเนื้อไฟถ้าภาพเนื้อไฟนั้นมันเลือนหายไปจากใจ เป็นแค่ภาพนึกนะครับมันเลือนหายไปจากใจนึกไม่ออกแล้วเราก็ลืมตาขึ้นมามอง เปลวเทียนที่เราจุดไว้ใหม่ ให้เราฝึกแบบนี้พอลืมตามองเห็นแล้วเราก็หลับตา จำภาพเนื้อไฟนั้นไว้ทำแบบนี้ บ่อยๆเป็นประจำทุกวัน ระหว่างที่เราไปทำการทำงานระหว่างที่เราไปทำการทำงานอะไรก็ตามแต่ถ้าเราจะเอากันจริงๆเราจะเอาให้ได้จริงๆพอเราว่างหรือเราไม่ได้คุยกับใครแล้วเรานึกภาพเนื้อไฟแบบเมื่อสักครู่นี้นึกภาพเนื้อไฟนั้นขึ้นมาจำ ไว้ในใจของเราแล้วภาวนาเตโชกสินัง นึกได้เวลาไหนทำมันเวลานั้นเอากันแบบนี้จะขุดดินฟันหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายขับรถ อะไรก็แล้วแต่ ทุกการงานที่ไม่ได้ใช้ความคิดมากๆเรานึกได้เมื่อไหร่นึกภาพไฟมันขึ้นมาเมื่อนั้น ทำแบบที่ผมบอกเมื่อสักครู่แล้วภาวนาเตโชกสินังทำไปแบบนี้ ตลอด ท่านจะใช้กสิณกองไหนก็แล้วแต่วิธีการนั้นทำแบบนี้เหมือนกันแต่ในที่นี้ผมพูดถึงกสิณไฟคือเตโชกสิณเป็นตัวอย่าง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจิตมันจะเคยชิน จิตมันเคยชินจิตมันจะสงบขึ้นเรื่อยๆเป็นสมาธิเรื่อยๆแล้วจิตมันจะไปถึงอุปจารสมาธิเมื่อไปถึงอุปจารสมาธิตรงนี้แล้วล่ะคนจะสับสนกันมาก จะไปยังไงต่อดีเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้น แสงมันมาจ้าไปหมดมันพร่าพราวไปหมด แล้วจะทำยังไงต่อไป อารมณ์อุปจารสมาธิหรืออุปจารฌานนี้มันเป็นอารมณ์แห่งความเป็นทิพย์มันจะเป็นภาพนิมิตมาปรากฏเขาเรียกเป็นแสงโอภาส แสงโอภาสนี้เราไม่เอาอันนี้ใช้ไม่ได้จำไว้นะครับเราไม่เอา เราจำแต่ภาพไฟของเราเท่านั้น หากภาพอื่นเข้ามาในช่วงอารมณ์นี้จะเป็นรูปพระพุทธจะเป็นรูปแสงสีเขียวแสงสีแดงอะไรเข้ามาเราไม่เอาทั้งสิ้น เราเอาแต่แสงไฟที่เรานึกไว้ในใจนี้เท่านั้นอันนี้ถือว่า จิตของเราต้องมีความมั่นคงในกสิณกองที่เราฝึกเท่านั้นอย่างอื่นมาเราไม่เอาเราจำภาพไฟนี้พอถึงตรงจุดนี้เมื่อจำภาพไฟนี้ได้เราก็ทำสมาธิภาพไฟของเราไปเรื่อยๆคำภาวนามันจะลืม ไม่เป็นไรปล่อยมันนึกได้ภาวนาบางทีมันจะลืมนั่นอารมณ์มันเริ่มเข้าสู่ฌานผมไม่อยากจะบอกว่าฌานไหนฌานไหนเดี๋ยวท่านไปนั่งท่องแล้วมันเป็นอารมณ์กังวลจิตของเราจะไม่เป็นสมาธิเอาเป็นว่าอาการที่เกิดความรู้สึกในใจของเรา มันเหมือนกับจะลืมคำภาวนาก็ปล่อยมัน บางทีมันเหมือนกับวูบเหมือนจะหลับก็ปล่อยมันหัวจะทิ่มจะตำจะลอยจะไม่ลอยตัวจะพองหนาตัวจะหดห่อเล็กตึงเหมือนตัวจะระเบิดก็ช่างมันไม่ต้องสนใจ ให้เราจำภาพไฟนั้นไว้ จนทำไปจนถึงที่สุด จตุตฌาน ก็คือจะรู้ได้ยังไงว่าถึงจตุตฌานฌานที่สี่ก็คือไม่รู้สึกว่ามีลมหายใจไม่รู้สึกว่ามีตัวตน มันจะมีภาพไฟนั้นปรากฏเป็นแสงประกายพรึกแสงไฟจะเป็นสีขาว ไฟที่เรากำหนดไว้เป็นทรงกลมนั้นจะเปลี่ยนเป็นแสงสีขาวไม่ใช่เหลืองเหลืองส้มๆแล้ว แสงสีขาวแล้วเกิดเป็นประกายพรึก อันนี้ถึงจะใช้ได้อันนี้เขาเรียกนิมิตของเตโชกสิณ ถ้านิมิตแบบอื่นมาไม่เอาฟังคลิปนี้ดีๆนะครับถ้าไม่เข้าใจย้อน แล้วฟังให้ดีคลิปนี้อาจจะมีค่าต่อไปในภาคหน้าหลังจากที่ผมตายไปแล้วก็คงจะ ใช้การได้อยู่หากท่านตั้งใจจริงๆ หากท่านไปฝึกที่ไหนฟังที่ไหนไม่เข้าใจมาฟังคลิปนี้ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์นะครับผมทำหน้าที่ของผมแล้ว จำภาพนี้ไว้ในใจ เมื่อไม่รู้สึกตัวภาพนิมิตไฟมันปรากฏเป็นแสงสีขาว ให้เราบังคับ นิมิตของกสิณไฟไว้ด้วยการ บังคับขนาดก็คือฝึกขยายขนาดให้มันใหญ่ ได้ตามใจไหมย่อให้มันเล็กลงได้ดั่งใจเราบังคับไหม บังคับเคลื่อนที่ให้เปลี่ยนทิศทางไปในทิศทางต่างๆใช้ใจบังคับได้ไหมทำให้ได้ เอาแค่นี้ก่อนผมพูดนำมาแค่นี้ก่อน นะครับนี่คือกสิณไฟ กสิณกองใดๆที่ฝึกใน10กองกองใดกองหนึ่งทำคล้ายๆกันแต่ภาพ ที่จับเป็นภาพนิมิตฝึก กำหนดอารมณ์จิตเหล่านั้นจะไม่เหมือนกัน ตามแต่ละกองจะไม่เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างในกสิณไฟให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันแล้วลองค่อยๆฝึกที่ผมพูดมานี่แบบ ย่อๆแต่ว่าชัดเจนที่สุดนะครับไม่ยุ่งยากเยอะแยะอะไรนะครับสำหรับท่านที่จะเป็นนักปฏิบัติจริงๆค่อยๆฟังคิดและทำตามนี้นะครับอย่าเอาวิชาการเข้ามาแทรกเทน้ำของเก่าทิ้งให้เกลี้ยงแก้วเลย แล้วทำตามนี้ถึงไหน อยากทราบอะไรติดขัดอะไรคอมเมนต์เข้ามาครับ ผมหวังว่าหลายๆท่านคงจะเห็นประโยชน์ในคลิปนี้ท่านที่ไม่ฝึกกสิณท่านก็ทำสมาธิในกองอื่นๆกองใดก็ได้40แบบพระพุทธเจ้ากำหนดไว้ นะฮะ การกำหนด อนุสติมี10อย่างด้วยกันเราจะนึกอันไหนก็ได้คือการระลึกรู้10อย่างนะฮะอสุภะ10กสิณ10เห็นไหมฮะมีเยอะแยะเลยไปเปิดกันดูอยากทำแบบไหนใจเรารู้สึกชอบแบบไหนนั่นแสดงว่าเราอาจจะเคยฝึกทำมาในกาลก่อนคำว่าในกาลก่อนนี้ก็คือในอดีตชาติเมื่ออารมณ์จิตของเรามันสงบเป็นสมาธิ อารมณ์มันจะชนของเก่าและมันจะต่อทันทีนี่คือความรู้ ของพระพุทธเจ้าจะเป็นแบบนี้มันสะสมและมันต่อยอดทันทีมันต่อนะครับมันเชื่อมโยงกับของเก่าไม่ใช่ไม่เชื่อมโยงมันเป็น เรื่องที่มหัศจรรย์นะบางสิ่งบางอย่าง ที่เรารู้เราก็อย่าไปพูด เพราะพูดไปปุถุชนทั่วไปเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามว่าเรื่องหลายๆอย่างเนี่ยที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องไปพูดอย่างเช่นในความรู้ที่ผู้ที่ได้ วิชาสามปฏิสัมภิทาญาณหรือมโนมยิทธิถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่ให้พูดพระพุทธเจ้าบอกว่าพูดไปคนที่เขาไม่เข้าใจเราอธิบายยังไงเขาก็ไม่เข้าใจเพราะเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะคุยกันเฉพาะ คนที่มีความรู้ด้วยกันแล้วมีความรู้ด้วยกันเขาก็คงไม่ต้องมาพูดแล้ว นะครับต่างคนต่างรู้สุดแท้แต่ ใครมีหน้าที่อะไรเขาจะรู้ในจิตของเราเมื่อ เราทำได้ความรู้คุณสมบัติพิเศษแล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำกำชับและย้ำว่า อย่าเป็นขี้ข้าชาวบ้าน ไม่ใช่ผมพูดหยาบ นะครับพูดตามที่หลวงพ่อบอกว่าอย่าเป็นขี้ข้าชาวบ้านก็คืออย่ารับใช้กิเลสอย่าสนองกิเลสถ้า รับใช้สนองกิเลส ถือว่าใช้ไม่ได้ นะครับถือว่าใช้ไม่ได้ก็เป็นบุคคลที่ไม่สมควรที่จะได้คุณสมบัติพิเศษในความรู้ของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นหากใครนำความรู้พิเศษมาหากิน ให้เราคิดไว้ก่อนเลยว่า อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ได้จริง ฉะนั้นจงอย่านำไปหากิน นำไปฝึกจิตของเราให้ลดกิเลสดีกว่า นะครับอย่าเอาไปอ้าง นะครับหรือหลอกหากิน ซึ่งมันเป็นกิเลส นะครับกิเลสเราฝึกเนี่ยเราฝึกเพื่อไปหาความดีนี่ขออนุญาตนะครับผมไม่ได้ไปบ่นใครหรืออะไรแต่ผมพูดบอกไว้เฉยๆถ้าหากว่าได้แล้วนะหากว่าได้แล้วก็อย่าทำแบบที่ผมบอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำย้ำมาแบบนี้จริงๆย้ำมาเพื่อให้เราเตือนสติเรา หัดฝึกเพื่อให้เราถอยออกจากกิเลสแล้วค่อยๆวางกิเลสลงทีละน้อยละน้อยไม่ใช่ฝึกเข้าไปหากิเลสเข้าไปหากิน แล้ว มันจะไปได้ดีที่ไหนฝึกแล้วไปอบายภูมิเราจะฝึกไปทำไม นะครับการไปอบายภูมิไม่ต้องฝึกอะไรอยู่มันเฉยๆมันได้ไปแน่ๆอบายภูมินรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน และก่อนที่จะไปอบายภูมินั้นก็ต้องเป็นสัมภเวสีรอวาระการไปสู่ภพภูมิ รอวาระก่อนไปถูกลงโทษด้วยซ้ำความทุกข์มันทุกข์หนักมากการเป็นสัมภเวสี นะครับตั้งสติ การทำความดีเมื่อได้ความดีตามความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนมาแล้วอย่านำไปโอ้อวดอย่านำไปหากินอย่าไปรับใช้ หากินเป็นขี้ข้าชาวบ้านอันนี้ผมพูดตามครูบาอาจารย์ไม่ใช่คำหยาบแล้วก็ไม่ได้บ่นเพียงแต่พูดเผื่อเอาไว้เพราะว่าคลิปนี้จะอยู่กับ YouTube อีกนานแล้วก็จะมี ผู้เข้ามารับชมอีกเยอะและผู้ที่เข้ามารับชมนั้นในอนาคต ก็จะมีกลุ่มประเภทที่ผมต้องมาพูดไว้ นะครับ ผมรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นผมเดาแล้วผมก็ดักได้หมด นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักของผมที่รับชมอยู่ในขณะนี้ทุกท่านนะครับท่านจะฝึกหรือไม่ฝึกก็ขอให้เป็นคนดีแต่การจะเป็นคนดีที่มันละเอียดมากขึ้น เราก็ต้องมีใจที่ละเอียดมากขึ้นถ้าใจละเอียดมากขึ้นมันก็จะเข้าใจความดีอย่างประณีตตามคำสอนของพระพุทธเจ้าถึงแม้เราจะไม่มีความรู้เป็นนักธรรมไม่มีความรู้เป็นปริญญาธรรมอะไรก็แล้วแต่แต่เราเป็นนักปฏิบัติ สามารถนำจิตให้หลุดพ้นจากกิเลสได้ง่ายและไวกว่าใครๆ ขอให้ตั้งใจตามนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังและกดไลค์ให้ขอขอบพระคุณที่ติดตามเข้ามานะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาพบใหม่ ยินดีต้อนรับครับทุกๆท่าน แล้ว สงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามอยากทราบอะไรคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับลองมาพบใหม่แล้วลองไปฟังคลิปเก่าๆของผมด้วยจะได้เข้าใจว่าคืออะไรผมจะได้ไม่ต้องพูดนำทุกคลิปก็จะได้พูดแต่เนื้อความกันไปนะครับคลิปนี้ก็คือเป็นตอนที่หนึ่งในการจะฝึกกสิณ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ